สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่ายามเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันในวันที่สิบสองเดือน หนึ่ง วันอาทิตย์เนาะ ปีสองพันยี่สิบห้า ตอนนี้อยู่บ้านเฮาหนาวขนาดเลยอุณหภูมิ สิบองศาตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่ง สิบองศาเลยโอ้ยหนาวเป็นหนาวไปไส พาน้องกรมาหดสวน หดต้นม่วงกอไผ่พี่ลูกพี่ มาพี่กอไผ่อยู่พี่ ใส่เชือกให้สามโต สบายดีป่ะลุง หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮามาพี่มาพี่ พี่พี่กอไผ่อยู่พี่ลูกผู้กอไผ่ ไปไปไปหดกอไผ่ หดกอไผ่หดต้นม่วงพี่น้องเปิด น้ำไว้เลยสองสาย โดยอู้อากาศหนาวพี่น้องทางใดหนาวเนี่ยรายงานตัวเด้อพี่น้องเม่นมาบอกเนี่ยเนาะ บ้านเฮานี่ปู้ หนาวเรียรอ บอบอไปไปไปมันหนาวนี่มึงเนี่ยมันมันไหลเลยนะอย่าไป พี่พี่พี่อย่าลงไปเด้ออย่าลงไปเด้อ มามามา มาทำวีเออ นี่นี่ไว้นี่ก่อนนี่ ไว้นี่ไว้นี่ นี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อืม อืมงอก โอ้มันหนาวมันหนาวอย่าไปหาเรียน สี่กอพี่น้อง น้ำไม้ ไปไป ไปไป ไปไปหด ต้นม่วงเนาะบัดนี้เนาะหดต้นม่วงเนาะ โดย ลมมืดคืนจน สอดแจ้งเพราะว่าลม อุณหภูมิก็เลยลดลงโอ้ยลดแห้งเลย ใช่ลูก เออปลากับปลา ปลาเพิ่นวะ โดย โดยไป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 เบิ่งกกอันนั้นก่อนปะจังมาหดนี่หดกกชมพู่นำ ชมพู่ยังบ่ได้หดไป ไปไป จังมาใหม่ พี่ลูกมาพี่ เออไปพี่ไปพี่ไปย่าง อืม ใส่เสื้อให้สามโตเลย หนาวอลีรออย่าไปช่องอย่าไปช่องยันตก นะนะ ไปไปไป ไปหดกกม่วงไป เออน้ำนั่นแหละไป ลงมาเออไปย่างก่อนเพาะพี่ย่างไปทางนี้ ย่างย่างเออไปย่าง โดยโดยโดย ย่างตามทางติ สิเข้าไปหยังทางหกนะ พี้ออกมาพี้ พี้ทางพี้ พี้ทางพี้ เออ ไปตามทาง เออ นั่นแหละ ว่าสิเข้าไปหกหกซะ ไปเร็วๆ ย่างลูก เออ เออ ไปไป เร็วๆ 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 ไปย่างย่าง ฮะ เอาพ่อหดกอไผ่พร้อม หดอันนี้พร้อม สองสาย ก็ย่างไปย่าง ไปเมือเมือ หนาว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  หนาวแฮงหนาวแฮง นี่ เอาละแม่ ไปเด้อไปเด้อ หนาว สายมาแฮงก็หนาว แฮงก็เย็น มีแต่น้ำสิเป็นน้ำแข็ง โพดอีหลีหลอ บ่จับบ่จับ บ่จับ เบิ่งเบิ่ง นี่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  เออ นี่นี่พ่อสิปงได้นี่ พี้มาปงพี้ มาจับพี้ นี่นี่จับนี่จับนี่ อ้าว จับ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  นี่ เอาปงจับนี่เด้อ จับนี่นี่เด้อ อ่าโต โอ้ เก่ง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  หมากม่วงก็ใกล้สิเป็นหมากแล้ว ยิ้มดู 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 เอาใส่ดีๆติ เออ เออ เหลียวมา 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 พ่อสิถ่ายรูปให้ โอ้ นี่มาหดเหง้าหมากม่วงนี่ พี้เอามาใส่เหง้าหมากม่วงนี่ นี่ลูก นี่นี่เหง้าหมากม่วงนี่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  ใส่ เอาใส่ ปะปะลง เออ ปะลงนี่แหละ ปะลงนี่แหละ มันกำลังสิเป็นหมากนี่ จักหน่อยได้กินเด้นี่ โดย อย่าเอาขึ้นสูงหลาย เออ ส่ำนั่นแหละ โอ้ เก่งอีหลี ปงลงก็ได้ลูก ปงลงก็ได้ ให้มันไหลลงโลด เออ เออ เก่ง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  นี่ โอ้ เที่ยวสิเปียกแล้วคันแนวนี้ โอ้ย มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ ลมหนาวอีหลี โดยลูก โดย เก่งแท้ หดสวนซ่อยพ่อก็เป็น อันนี้สิเป็นหมากม่วง ที่เอามาปลูกปีแล้วพี่น้อง ยางลูก โดย อืม เอาหยับเข้าอีกติเฮ้ยพี่ เอาหยับเข้าพี่ลูกพี่เข้าพี่เข้าพี่ เออเข้าพุ่นแหละน้ำยังหมดแล้วบ่ เออน้ำยังหมดแล้วไหลบ่แห้งซ้ำ
นี่ไหน
ใส่ลูก เออโดย นี่ได้อยู่ได้ นี่ได้ ถึกใจ ยังน้อยยังบ่รู้จักหนาวคือผู้ใหญ่ดอกเนาะ
มา
หลาหนาวอยู่ เออหนาวบ่ หนาวว่าหนาวหั่นแหละ <laughs>
รอดแม่
แม่สิไปทูสาแล้วไปแม่ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ไป
นี่
แม่สิไปทูสาแล้วไป เออไว้หั่นแหละลูก ปะปะมันหลายเลยง่ายง่ายง่ายมาป้าป้าพอสิง่ายให้ป้าก่อน มันหลายแล้วมันหลายแล้วพี่ง่ายมาพี่ น้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้วยังเหลือน้อยหนึ่ง ฮะ ปลาหันแล้ว ปลาหันแล้ว อย่าเอาใส่อย่าเอาใส่ อย่าเอาใส่ ใช้แม่เนาะเด้อเด้อบ่เอาเลย <laughs> หนาวก็หนาว สิบองศาพี่น้องเอ้ยมือตีนนี่โป้เย็นเสียบเลย เล่นแรงปิดซะเล่นเลย แน่น้ำหมดละไปไปเบิ่งกอไผ่ปะ มันยังมีบ่น้ำอยู่กอไผ่ปะ ไป มันหมดแล้วลูกน้ำหมดแล้วไป ไปเบิ่งอยู่กอไผ่เด้อ ไปเด้อปะ ไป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 เบิ่งอยู่กอไผ่ปะมันยังมีน้ำบ่ลูกลูก อืมอืม ทางใดกอไผ่นะ หยัง ไป อยากไปเปิด <laughs> รู้จักหม่องเปิดหม่องปิด ไปไปไป เออน้ำมันหมดแล้วไปไปเบิ่งกอไผ่ไป ดู เออน้ำหมดลูกอยู่ไสกอไผ่นะ โอ้รู้จักอีก <laughs> โอ้โห เก่งขนาดเลยไปไป โอ้โหแล่นก่อนอีกโอ้ย โอ้ยบ่เคยพ้อสิบองศาพี่น้องเอ้ยตอนน่ะสิบสี่องศา ก็ว่าหนาวแบบ สุดๆเลย มารอบนี้สิบองศาโอ้ยมื้ออื่นนี่บ่เหลือประมาณแปดใช่บ่เนาะ โอ้ ฮู้อีกพูน ยามหมดแล้วก่อนเอ้ย ยังเหลือไหลพอจะรอดจะรอด หาให้มันได้คู่กก บ่แล้วจัง ไปเสียบโซลาร์เซลล์ขึ้นใหม่ บ่เล่นเด้อตัวนี้เด้อ
แม่แม่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เปียก กอไผ่ตัวนี้ที่ลุงเท่นเราปลูกใกล้อัน ห้องน้ำนี่โอ้เขียวงามขนาดเลยพี่น้อง เอาแหนงมันมาปลูกเนาะมันก็เลย เพื่อสิเป็นหน่อก็ใช้เวลาแหน่แต่ว่าโอ้งามอีหลี เขียวขนาดเลย หนาวแฮงพี่น้องหนาวแฮงคลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี